สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่อง b ิโอเล Channel วันนี้ขอเสนอเอริค เทน ฮากตกเป็นข่าวว่า กำลังวางแผนที่จะดึงตัวลูกทีม สมัยอยู่อาแจ็กอย่างโมฮัมเหม็ด คูดุสมาร่วมทีมกับแมนยูไนเต็ดกุนซือปีศาจแดงคนปัจจุบันเซ็นสัญญากับตัวรุกวัย 22 ปี มาจากเนเธอร์แลนด์เมื่อปี 2020 และเขาก็อยู่ในรายชื่อเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดตามรายงานจากทอล์กสปอร์ตนายใหญ่วัย 53 ปี ได้นำลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังและแอนโทนีมาจากอาแจ็กเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดยังได้รับการกล่าวขานว่ามีความมั่นใจที่จะคว้าแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมอีกด้วย โดยสัญญาของดาวเตะวัย 30 ปีกับสเปอร์กำลังจะหมดลงในช่วงซีซั่นปี 2024 เดอะซันรายงานว่าปีศาจแดงมั่นใจว่าพวกเขาจะได้ตัวแฮร์รี่เคนมาในซัมเมอร์นี้ หากว่าสามารถจบในพื้นที่ท็อปฟอร์มได้ พวกเขารู้สึกว่าสเปอร์จะยอมลดราคาค่าตัวของแฮร์รี่เคนให้ต่ำลงกว่า100 ล้านปอนด์ได้ หากไก่เดือยทอง หากหลุดวงจรไม่ได้ไปลุยฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า มันเกิดขึ้นหลังจากที่แมนยูไนเต็ดถูกลิเวอร์พูลถล่ม 7-0 ที่แอนฟิลด์เพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากพวกเขาคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ ก็มีข่าวเสริมทัพออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ครับสำหรับเอริค เทน ฮากนะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจที่จะดึงตัวศิษย์เก่านะครับ มาจากแจ็คนะครับอย่าง คูดุสนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับอีกคนก็คือแฮร์รี่เคนมาจากสเปอร์นะครับ2ตัวเต็งของแมนยูไนเต็ดนะครับที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ